ชัดแห้งแล้วครับ
อ้าว
ครับป้าถาพรมาแล้ว
อืม
ครับผมท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผมครับเพราะว่าเลขยายมีนะครับผม
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับชัดเจนแล้วเด้อครับท่านผู้ชม
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับน้องนาเดียครับ
น้องนาเดียนะครับน้องนาเดีย
น้องนาเดียเงาเสียงของน้องอุ๋งอิงได้นี่บ่ธรรมดาได้นี่ เงาเสียงของน้องอุ๋งอิง
เลขศูนย์เพิ่นยาว
เคยได้ฟังน้องอุ๋งอิงบ่
เคย
เคยอยู่
เป็นหยัง
นี่เงาเสียงได้เนี่ย
เงาเสียง
เท่านี้บ่
ครับ
อ่าน้อง
น้องนาเดียนี่
เออเป็นหยังสิ
แสงเอ้ยหยังเกาะร้องเพลงอีหยังเกาะ
ร้องเพลงอ่ะ
เอาเต็มเต็มลูกใจคอน
ฮะ
ยังดอกหลังหันบ่ยัง
หอบฝันมาหลังห้านเออนี่ย่ายังจำได้ หอบฝันมาหลังห้านนี่เงาเสียงของน้องอุ๋งอิงนี่นี่
เอาจากท่อนหนึง
เอาเอาเอาลองเบิ่งลูกเอาบ่ลองเบิ่ง
นั่น
นั่นนะครับท่านผู้ชม
จอบอยู่หลังหัน
นั่น
เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจพร้อมยืนงงพอหัวหน้าวง รับเข้าวงหมอลำ
อืม
หน้าเพิ่นถาม
อืม
กีฬาพอลำพอร้องได้บ่
อืม
ต่อไปพอได้อยู่พอ
อืม
แต่ว่าบ่กินคือลางถ้วยลางสาม
อืมตบมือให้แน่ตบมือให้แน่สวดสวดสวดสว
นั่น
สวดสวดนี่ได้รางวัลด้วย ได้รางวัลด้วย
สาธุนะครับ
สาธุสิหอมแก้มด้วย
เอาดารามานำตัวนี้
เอาดารามานำมาเทนี่หอบฝันมาหลังห้าน
ครับผม หนึ่งศูนย์หนึ่ง
โอ้หนูลำได้ด้วย
ลำได้ด้วย
อ่ะลองดูสิลูกลองอ่ะลองลำดูสิ
อาทิตย์ขึ้นไทยในสยามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตา
โอ้ยย่ายยอดเหรอทั้งพี่
สาวคงเจียมมือนี้คนรักลา
อืม
ยืนทั้งพาเบิดแหงลาลอย
อืม
มีไหมจอยบ่สมรอของท่า
อืม
คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย
อืม
ไม่ว่าสิฮักตั้งภาพเป็นสีบ่ลบหอย
อืม
สัวให้คอย
วันนั้นน่ะที่เขาแข่งอยู่ริมได้ไป
อืม
ยืนคอยถามยืนพาแสงถึงน้ำเด่นเห็นแนวประเจ้ามันรออยู่ใจนั่นน้องไว้มีไม่คงแค้นเอิ้นว่าแฟนเหมือนกัน
ยายรับใส่ละ
ค่อยๆทาน้ำตาย้อยหลังคิดว่าหักหลงผสมน้องหักแท้
เฮ้ยเก่งมากลูกเก่งมาก ตบมือตบมืออ้าวรางวัลมาอีกแล้ว รางวัลมาอีกแล้ว รางวัลมาอีกแล้ว โอ้
เอาอีกจักรดูบัตรห้าได้อีก
มีพรสวรรค์แล้วเนาะ
เดี๋ยวไปดูเลขของเทวดาน้อย
อ่า
ออกหมดหรือยังพี่
มือนี้ได้แท้
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
อันนี้ตัวไหน
ครับ อ่านะครับศูนย์เจ็ดสี่นะครับเลข
ศูนย์โอ้ประมาณหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ตัวนี้เลขยายมี
ของยายมีเลขทูปยายมี
อ่า เลขถูกยายมีนะครับ
ศูนย์เจ็ดสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่
ศูนย์เจ็ดสี่ครับศูนย์เจ็ดสี่เนาะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ เลขยายมี
ยายมี
เลขยายมี
เทวดาน้อย
นะครับคุณผู้ชม
ศูนย์เจ็ดสี่เด้อพี่น้องนะครับผมนะครับผมใส่กันพิมพ์ใส่กันพิมพ์นะครับ
อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมเด้อสำหรับเลขเทวดาน้อยนะครับ คุณผู้ชมนะครับก็คือมีเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขสี่เลขศูนย์เลขเจ็ดเลขสี่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขของยายมี่อีกครั้งหนึ่งนะครับไปไปหาเลขตามตัวเลขของยายมี่กันไปไปไปสาธุสาธุ
ให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภกับยายมี
ครับ
เทวดาน้อยกับน้องนาเดียนะคะ
ครับ
งวดนี้สา
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ร้อยล้านพันล้านจ้ะ
ครับ สาธุสาธุเด้อมื้อนี้น้องนาเดียมาถวายเสียงให้น้ำพร้อม
เลขทูบนะครับ
ให้กับยายมี่ให้กับเทวดาหน่อยได้ฟังเนาะเออโอ้เสียงเพราะหลายเสียงมวลหลายมวนแห้งมวนแห้งมื้อนี้
ทูบของ
ครับ
ยายมีนะครับ
ครับยกยายยายยกโปให้เลย
ของเทวดาน้อย
ยกโปแถมก่อยพร้อมนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือเลขของยายมี่อ๋อเลขของยายมี่คือตัวนี้นะครับ คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็เลข
ถ่ายรูปหน่อย
เทวดาน้อยหนึ่งโอ้ศูนย์เจ็ดสี่นะครับเลขเทวดาน้อย ศูนย์เจ็ดสี่ นะครับ
จ้า